วันนี้นะคะเราสองคนผัวเมียนะคะก็จะมารีวิวการแต่งหน้าเบาๆนะคะ มันก็ไม่เห็นจะยากอะไรตรงไหนเลยค่ะ
โอเคค่ะ ดูอ้าปากดิ
มันไม่ถนัดอ่ะ
แล้วอ้าปากทำไม
มันไปเองว่ะ
ลองปิดปากดิ
ไม่ได้ว่ะ
มาขนาดนี้ละไปให้สุดไปให้สุด พี่ซีศิวัฒน์ค่ะพี่ซีศิวัฒน์ค่ะ
เฮ้ย
สะใจปะ
สวัสดีครับ นาวยูซีมี่นะครับ <laughs> แหมวันนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับแต่ผมไม่หยุดครับถ่าย vlog เพื่อความสุขของคุณผู้ชมวันนี้ก็ว่างอ่ะไม่รู้ทำอะไรนะครับก็กะว่าจะชวนคุณผู้หญิงเขาเนี่ยออกไปซื้อของข้างนอกแต่เนี้ยยังไม่เสร็จสักทีเนี่ยก็เลยมีเวลามานั่งกินกาแฟในสวนตัวเองนะครับ
จะไปไหนวันนี้
วันนี้ออกไปข้างนอกแบบนิดๆหน่อยๆแบบว่าไปซื้อซูเปอร์ของใช้จำเป็นที่ต้องเข้าบ้านเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านถ้าไม่ทำงาน ก็เลยแต่งหน้าแบบเบาๆ
ทำไมต้องแต่งหน้าแล้วแบบช้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นานนะแป๊บเดียว
มันจะขั้นตอนแรกหนาคือเราออกไปเนี่ยออกไปนิดหน่อยๆเนี่ยก็ไม่ต้องแบบจัดเต็มก็ได้ไง
แต่งหน้าแบบเบาๆหน้าก็แบบมีกงมีกะอะไรเงี้ยเราก็ต้องปิดให้นิดนึง ออกไปแบบสดๆเลยเดี๋ยวคนเขาตกใจ
ตอนแรกก็บอกแล้วว่าเนี่ยจะถ่ายบล็อกเนี่ยก็จ้างช่างแต่งหน้าไปเลย
ประหยัดงบประหยัดงบไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปเร่งดีกว่า เสร็จยังเนี่ย อะไรนี่ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะเนี่ยนั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงจะชั่วโมงนึงอยู่แล้วทำ
ไม่ใช่พอรองพื้นเสร็จเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ช้ามากเลยอ่ะ
มันเป็นงานอาร์ตเข้าใจไหมมันรายละเอียดมันเยอะแล้วด้วยความที่แบบดิฉันเป็นคนมีกระ
กะนี่คือกะอะไร
บางที กระแดด
มันก็เลยช้าอย่างนี้เหรอคุณบอกว่าคุณก็เลยต้องใช้เวลาในการแต่งหน้า
นี่ก็คือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถ้ามันแค่ถ้าคิดว่าง่ายขนาดนั้นนะลองทำไหม
ทำไมมันเริ่มจะยากตรงไหนหมายถึงว่าให้ผมแต่งหน้าแบบคุณเหรอ
ใช่จ้ะเธอลองมาเป็นผู้หญิงหนึ่งวันอย่างเงี้ยลองดูว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยเขาจะต้องทำยังไง
กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้
อ่ะได้เลยอันดับแรกทำอะไร
อันดับแรกนะคะเอาเส้นผมของเธอเนี่ยออกไปจากหนังหน้า
แหมมันจะยาก
ล่าง ไม่ใช่แค่นี้ก็ผิดแล้วเนี่ยปลาเป็นนาทีกว่าแล้ว ไม่ตลกเลยอะมุกอะไรอะ
เบื่อเมียชอบขัดมุก
เดี๋ยว เธอมีคอนซีลเลอร์ไหม
อันนี้ มีนี่ไงคอนซีลเลอร์
อันนี้ไม่ใช่คอนซีลเลอร์อันนี้มันคือรองพื้นอ่ะนี่
แล้วมันเขียนว่าอะไร แล้วทำไงวิธีการก็คือ
คือเธอก็ใต้ตา นิดหน่อยอย่าเยอะเพราะว่าเราไม่ได้วัยรุ่นเข้าใจไหมถ้าเธอทาเยอะ
อย่างนี้ได้ไหม
อันนั้นก็น้อยไป
เอา คนก็มีประสบการณ์เดี๋ยวแต่งให้ดูมันจะแค่ไหนเชียว ไม่เห็นจะยากเลยมันจะยากตรงไหนวะ
นี่เธอแค่คอนซีลเลอร์เธอยังไม่ถึงไหนเลยนี่คือได้แค่แบบ หางอึ่ง
มาประมาณนี้แหละแหมไม่ต้องเป๊ะอะไรมากหรอกแล้วไงต่อพอสมมติว่าใต้ตาเสร็จแล้วไง
อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บเธอก็ทาอันนี้รองพื้นเธอทั่วใบหน้าแล้วเธอก็แป้ง
ช่างหน้าเคยสอนว่ามันต้องมีการวอร์ม
เกลี่ยให้เท่าๆกันแล้วไม่ใช่แบบออกแสงปุ๊บแล้วแบบว่าฝั่งหนึ่งดำฝั่งหนึ่งตรงนี้โหว่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
ก็เป็นคนผิวสองสี หน้าสีคอสี
เออเก่งเฮ้ยทำไมหล่อจังวะ
อันนี้คือได้ยังรองพื้นคือได้ยังได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วทำไมจริงนะเนี่ยมันหล่อจังวะ
วันนี้นะคะเราสองคนผัวเมียนะคะก็จะมารีวิวการแต่งหน้าเบาๆนะคะ มันก็ไม่เห็นจะยากอะไรตรงไหนเลยค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะโอเคต่อไปเธอก็เขียนคิ้วอ่ะนี่ไป
โอ้เขียนคิ้วไม่ยาก
เธออย่ายุ่งกับคิ้วของฉันฝุ่นตรงแถวนี้
เออเนี่ยคิ้วอย่างเงี้ยโอเค
เอ้า
ไม่ใช่เที่ยวไปสักมาเหมือนมีปลิงมาเกาะที่หัวตาอะไรก็ไม่รู้อันไหนอะสีไหน
ก็แล้วไม่ใช่อันนี้เอาแปรงสิอันนั้นนิดเดียวปุ๊บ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 เสร็จพอเนี่ยช้าละเห็นไหม
อ๋อ ได้แล้วมั้งอย่างเงี้ย
ได้แล้วไงก็นิดเดียวให้มันแบบเหมือนแบบไม่ให้แป้งมันเกาะด้วยอะไรเงี้ยให้มันออกไป
แล้วถ้าย้อนอะย้อนได้ไหม ได้ไหมสมมติเป็นคิ้วอย่างเงี้ย
ได้แต่กูไม่ได้ด้วยนะ
คิ้วแบบมิติ เช่นใหม่ค่ะ
ดูอ้าปากดิ
มันไม่ถนัดอ่ะ
แล้วอ้าปากทำไม
มันไปเองว่ะ
ลองปิดปากดิ
ไม่ได้ว่ะหุบปากไม่ได้จริงเมียผมเนี่ยหุบปากไม่ได้จริงต้องพูดตลอดเวลาเลย
เสร็จยังก็อายแชโดว์ต่อเธอก็เลือก
ทำไงจิ้มให้หน่อย
สีทองไหมปกตินี่จะแบบทองทองเธอ
เอานูดๆดิเอาวัยรุ่นเอาแบบนูดๆไม่ใช่มาแล้วเป็น
ก็หนูทองทองไง แล้วนี่ก็ทาสีอะไรอยู่แล้ววัยรุ่นไหมล่ะ
ไม่นะ แล้วทาแบบยังไงอย่างนี้เหรอ
ให้มันติดหนังตาตรงแบบ
ก็ไม่เคยแต่งเว้ย
อ๋อเปื้อนเลย
หมายถึงหัวตาคือตรงนี้เหรอ
ได้ยัง ยังไม่ใช่
ไม่เห็นจะต่างเลย
detail มันดีต่างด้วยแล้วก็ขอให้แบบตรงเนี้ยเป็นเข้มสีเข้มขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวเอาสีอ่อนก่อน
เอาให้สีมันชัดๆหน่อยก็เธอบอกว่าเธอจะเอานูดเอาสีมันชัด
ไปไปมามาเริ่มชอบแล้วนะฮะ มาแล้วเว้ยกูเนี่ย
เนี่ยแล้วคนนะชอบถามมี่ว่าแบบว่าเนี่ยพี่มี่ได้เพื่อนสาวแล้วได้เพื่อนสาว มันเรื่องจริงนะ
ไม่แล้วจะทำให้มันเป็นสีเข้มข้างบนได้ไงอ่ะ
ก็จิ้มสีเข้มไง
เอาสีเข้มคือ สีเข้มคือปลายตา
ขัดเบ้าให้มันแบบ
อุ้ยเฮีย ทำไมหนาอย่างเงี้ย
ก็มันต้องค่อยๆ เบลนเข้าไปเธอ เสร็จแล้วปุ๊บเธอก็ดัดขนตา
มันมองไม่เห็นนะปกติมันมีคนดัดให้อ่ะ
เนาะก็ดัดเองไงผู้หญิง
ทำไงวะ อ๋อ มอง
เฮ้ยได้ด้วยว่ะเดี๋ยวนี้ทำไมขนตาสั้นจังวะ
นี่ว่าสั้นแล้วเหรอ มีอย่างอื่นสั้นกว่าขนตาอีก
นักเรียนคะเสร็จแล้วก็เธอก็ปัดขนตา เดี๋ยวดีๆนะเดี๋ยวมันเปื้อนนะเริ่มใหม่หมดเลยนะถ้าเปื้อนอะ
ไม่ต้องเริ่มหรอก
เริ่มตั้งแต่โคนไม่ใช่หาง โคนโคนโคนเดี๋ยวขอดู
อย่ามายุ่ง
อุ้ยสวยอะ
มันเป็นวิธีการของผมสไตล์ใครสไตล์มัน
โอเคโอเคโอเค เอาจริงว่างๆนี่คือแต่งหน้าแบบอยู่บ้านอะไรอย่างงี้บ้างเมื่อก่อนเนี่ยทำไมแต่งเก่งอะ ดูดิดูดิเฮ้ย สวยอะปิดปากด้วยปิดปากขอทำให้ดูได้ปะ
ดีเปล่า ดีไหม ดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฉี่จะลาด แต่ได้อยู่อะเสร็จแล้วก็ขนตาล่าง ขนตาล่างเนี่ยเวลาผู้หญิงเขาทำท่าอย่างเงี้ยให้มันตึงฮะแล้วเธอก็เฮ้อเฮ้อเฮ้อทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้น
คนตา
โดนหรือยังบางทีอาจจะไม่ต้องทีละเส้นอ๋อเก่งค่ะเก่งไปอีกค่ะไปอีกค่ะเอ้ยสวยมากอะ
มัน เออ
ขั้นตอนต่อไปนะฮะอ๋อแล้วก็กรีดตาไง
น่ะ ทำยังไงวะกีตา
เหมือนดึงนิดนึงเพื่อให้หนังตาเราเนี่ยมันไม่หย่อนแล้วเธอก็กรีดตั้งแต่หัวเนี่ยให้มันชิด
ไม่วิธีการเนี่ยวิธีการก็คือ
วิธีการก็คืออย่างที่กูพูดเมื่อกี้เนี้ย วิธีการก็คือถ้าฟังอ่ะมันก็จะเป็นฟังก็คือแล้วเริ่มจากหัวตาเนี่ยแล้วก็ให้มันชิดกับที่เนี่ยแล้วก็เนี่ยเนี่ยยังเนี่ยเห็นปะยังไม่เสร็จเนี่ยสมาธิสั้นนะนักเรียนอ่ะอย่างนี้เสร็จฟึบแล้วก็เนี่ยกรีดไปจนถึงหางฟึบ
จากตรงนี้ใช่ไหม
จากหัวตาความหนักเบาเนี่ยต้องเท่ากันไม่งั้นเส้นเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะคะ ปืดไปเรื่อยๆปืดเห็นไหมว่ามันเป็นงานละเอียด มันไม่ใช่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปืดให้ออกจากบ้านหางตาเนี่ยมันต้องเป็นหางอันเดียวกันปืดคมๆไม่ใช่แบบกรีดแบบว่าโอ้โหกระจาย
มัน เป็นสไตล์การแต่งหน้าของซี ศิวัฒน์เข้าใจไหม
เร็วๆเร็วๆ
เฮ้ย
นี่กูจะไปเล่นงิ้วที่ไหนเนี่ย
อ่ะปัดแก้ม ตั้งแต่นี้นะแล้วก็แบบปัดลงมาแบบ
ลงมาใช่ไหม
ยิ้มให้ยิ้ม ดีดี
ก็ไม่เห็นยากเลย
เอ้ยสวยกว่ากูอีกกูไม่ชอบ
เออ
เดี๋ยวปาก
เนี่ยผมเคยพาเมียไปซื้อลิปสติกนะ เชื่อไหม สีเนี้ย กับเนี้ย คือมีชนิดที่ว่าคุณสามารถทาปากได้ไปถึงภพหน้าได้เลย คุณตายประมาณ3รอบคุณกลับมาคุณยังทาได้อีกมีเยอะไปหมดและอยากจะ
มันต่างกันสีมันเรียกว่า detail
ต่างกันตรงไหนก็สีเดียวกันมากเลย
มันไม่ต่างกันเลย
ต่างอ่ะเวลาเธออย่างเงี้ยเหมือนเวลาเธอระบายสีมันมีชมพูชมพูอ่อนชมพูอ่อนนิดๆชมพูอมส้มอมโอรส
มาทาปากให้จบๆสักทีมา
ซึ่งฉันเนี่ยชอบทาอยู่สีเดียวประมาณส้ม
อ้าว
แต่เธอต้องสีแรงๆมาออกจากบ้าน เสร็จยังคะ
เสร็จอะไรเพิ่งทา
นี่ไม่ใช่ทำอย่างนี้ทำแบบปืดปืดไปเลยได้ไหม เออแล้วเธอก็ดู นี่ขอให้ดูนิดนึงนิดเดียวฝากนิดเดียว
เฮ้ย อย่ายุ่ง อ่ะ
พอใจกับหน้าตาไหมคะ
นี่อะไร โอเคละ
โอเค
คือสำหรับครั้งแรกนะผมว่ามันก็ถามว่ายากไหมว่ายากอะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบชำนาญกับมันทุกวันก็คงจะง่ายขึ้นอะ
เข้าใจผู้หญิงหรือยังคะ
ก็ยังรู้สึกว่าบางทีก็ใช้เวลานานเกินไป perfect เกินไป
นี่เธอได้จับเวลาหรือเปล่าคะตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เธอใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
อ่ะผมไม่สนละขอที่เช็ดหน่อย
ไม่เดี๋ยวก่อนไหนๆก็
เอาเช็ด
มาขนาดนี้ละไปให้สุดไปให้สุด
เมียกูเริ่มสนุกแล้วนะท่าทางเนี่ย
แบบว่า
ผมบลอนด์ด้วย
ผมร้อนสิเธอต้องไปให้สุดฝรั่งไง
น่าเกลียดชิบหาย
เหมือนมีเพื่อนสาวจริงๆด้วยอะแก่ไปนะฉันจะต้องแบบว่าโอเคฉันอยู่ได้ละ โอเคไหมคะ
มันน่าเกลียดอะดูแล้วแบบว่า
ไหนดูดิขอดูหน่อย
ดูดิมันดูผู้ดู <laughs> แล้ว
น่ารักเหมือน Alice in Wonderland น่ะ
ใส่ฮู้ดใส่อะไรเงี้ยมันดูแม่งไม่เหมาะอ่ะมันไม่เหมาะกับชุดอ่ะ
อ่ะได้มันไม่เหมาะกับชุดฉันมีชุดให้อ่ะได้ไม่เหมาะกับชุดพูดเข้าทางกูเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มึงบ้าแล้วเนี่ยเนี่ย
ไปให้สุด
โอ้ยเปื้อนด้วย เดี๋ยวนี่จะเอาชุดให้ใส่ด้วยเหรอ
ไปให้สุดๆไปเลยสุดกว่านี้อ่ะไม่ให้เลือกไม่ให้เลือก
บ้าไอใส่ได้เหรอนั่นน่ะ
อ่ะลองไหมล่ะแต่อันเนี้ยมันก็จะเข้ากับโบนะหรือยังไงแต่อันนี้ก็จะแบบว่าสุดๆไปเลยอย่างเงี้ย
ลองดูลองสีเหลืองสีเหลือง
ปะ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  ปะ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 มานี่มาเธอสนุกจังเลย
คือสภาพเนี่ย คือทุเรศมากอ่ะ คือแล้วกูไม่อยากอ้วนตอนนี้ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ใช่ก็มันเสื้อฉันเธอใส่ได้ก็ทุเรศแล้วแหละ
ไม่มีชุดอื่นที่มันแบบดูสภาพดีกว่านี้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
สีขาวสีขาว
สีขาวไหมลองดู
โอ้ดูไงใส่ไม่ได้
นี่ ดูดิแล้วก็เอาแจ็คเก็ตทับ
อืม
อ่ะแล้วใส่ไอ้นี่ไหม
What's your name? What's your age? Where you from? What's your sign?
หนึ่งสองสามยิ้มค่ะสวยค่ะฉันสวยที่สุดในโลกฉันเซ็กซี่มากค่ะ Oh my god Oh my god Oh my god สวยมากอ่ะขอเต็มตัวนิดนึงได้ปะ พอยพอยพอยหนึ่งสองสาม อ่ะโอเค
ไป พอแล้ว
ไป
เหนื่อย
โอเคเสร็จละ
ล้างเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ล้าง
ทำไมอ่ะ
ก็ไปซุปเปอร์แบบนี้
จะบ้าเหรอ
ก็ไปให้สุดๆเธอจะต้องแบบมันไม่ใช่แค่นี้ เออนา mission ลองดูค่ะ
บ้าแมนนี่ น่าเกลียดให้เขาแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยนะ
นิดเดียวไปเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวเดินด้วย
โอ้ยไม่เอา
เฮ้ยไปให้สุดดิแมนนี่ต้องทำ mission อันนี้แมนนี่ต้องทำไม่ใช่มาแต่งอย่างนี้แล้วก็เสร็จแล้วมันดูแบบมันไม่ peak เว้ย
เกลียดอ่ะแมนนี่
มันไม่ peak เธอต้องทำ ไม่เห็นเป็นไรเลยเพื่อ now you see me
ไม่ใช่มันน่าเกลียดอ่ะ
มันดูเก๋ดีออกมันไม่ค่อยมีคนทำแบบนี้มันจะแบบเอ้ยไม่งั้นแฟนๆ now you see me เขาจะอยากดูอะไร มันต้องมีความพีคเร็ว ไป ออกมา
คุณแม่
คือร้อนไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวพี่เด็ดไปเซนทรัลอีสต์วิว
ก็คืออะไรคือซื้อ Krispy Kreme แล้วจบเลยนะ
เออไปซื้อโดนัทไปซื้อโดนัทกินของหวาน
โหเหี้ยคนแม่งเยอะมากอ่ะ
ไป
ไอ้เหี้ยอายมาก
อย่าก้มหน้าก้มตาอย่าก้มหน้านี่ซีศิวัฒน์ค่ะนี่ซีศิวัฒน์ค่ะ เดี๋ยว ค่อยๆเดินเดินสวยๆพี่ซีศิวัฒน์ค่ะพี่ซีศิวัฒน์พี่ซี
ถึงแล้วถึงแล้ว
พี่ซีหมุนตัวก่อนหมุนตัว ว้าว ซื้อโดนัทให้หน่อยค่ะ ซื้อโดนัทให้หน่อยนะคะ
คนหยุดมองเต็มเลยอ่ะ
พี่ซี
เอ้ย
พี่ซีศิวัฒน์ค่ะพี่ซีศิวัฒน์
ครับเอา original 2 กล่องครับ
ไม่ได้ค่ะต้องค่ะ
เอา original สองกล่องค่ะ ค่ะขนาดหมายังเห่าเลยอ่ะดูดิ ทุเรศไหมถามจริง ถ้าให้แต่งงี้เอาไหม ไปแล้วนะ
ซีศิวัฒน์ค่ะ
เฮีย
ซีศิวัฒน์ค่ะ
เอ้ย
ชน
เฮ้ยไปจริงๆแล้ว
สวยกว่าพี่มี่เหรอ อยู่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ บอกว่าสวยกว่าพี่มี่อีก
ไม่ไปได้แล้วเร็วๆ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยโทรหาพี่เดชหน่อยพี่
ทำไมอ่ะรีบไปไหนเดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อซุปเปอร์เลย ไปแล้วอ่ะ ไปแล้วไปแล้วจริงๆน่าจะไปแล้วจริงๆก็วันนี้นะคะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะมัวแต่ว่าอีฉันว่าฉันแต่งตัวนานอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายเป็นไงล่ะ <laughs> ยังเดินก้มหน้าอยู่เลยสะใจจริงๆเว้ย
เป็นไงบ้างคะวันนี้
อายชิบหายบ้าปะเนี่ย นี่ อันนี้ไม่ถึง2 ล้านวิวไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย
สะใจปะ
ทำขนาดนี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บางพูนแคมปัสจากนาวยูซีมี่นะคะ คลิปนี้ไม่ได้3 ล้านนะ เราจะกลับมาทำอีกรอบนึง ไม่เอาแล้ว
คลิปนี้ขอกี่วิว
เก่งจังเลยวันนี้เก่งมาก
เอากี่วิวดีคะคลิปนี้
โหยอย่างนี้ต้องขึ้นเป็นล้านอ่ะ
ไปละ
เอา
เฮ้ยเอา
ยังไม่ได้ไปซื้อของซุปเปอร์
แบ่ง กันไปกินเลย เอามา
<laughs>